สวัสดีครับ วันนี้ ซี เอ็ม ยู Knowledge Management ภูมิใจเสนอ เอ่อ บทความเรื่อง เอ่อ วิกฤต วิกฤตการณ์อาหารโลก ผลกระทบจากสงครามยูเครนนะครับ ซึ่ง เอ่อ บทความนี้เป็นบทความที่สรุปจาก Blocklit ของ Mission to the Moon นะครับ แล้วก็บทความต้นฉบับ เอ่อ ของเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า The Rising Risk of a Global Food Crisis นะครับ ของ McKinsey and Company นะครับ บทความนี้จะสรุปเป็น สอง ตอนนะครับ เอ่อ โปรดติดตามตอนหนึ่งได้ เอ่อ ตอนนี้เลยครับ ขอบคุณครับ ตั้งแต่สงครามรัสเซียยูเครนได้ปะทุ ปะทุขึ้น ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา เราก็เห็นผลกระทบกันชัดเจนตั้งแต่ราคาสินค้าต่างๆที่เพิ่มขึ้น สินค้าโภคภัณฑ์ สินค้า เอ่อ ที่ใช้ในประกอบ เอ่อ ที่ใช้ในการประกอบธุรกิจนะครับ ตลอดจนถึง เอ่อ น้ำมันนะครับ เมื่อได้ยินประกาศว่าราคาน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้น การต่อคิวเติมน้ำมันก็ เอ่อ คิวยาวนะครับ แต่ในอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ทั่วโลกคือ วิกฤต วิกฤตการอาหารนะครับของโลก แม้ว่าวิกฤตการอาหารของโลกจะเป็นปัญหาที่ผู้เชี่ยวชาญจากหลายประเทศต่างกังวลกันเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะประเทศที่เห็นผลกระทบชัดเจนนะครับ ซึ่ง ได้แก่ประเทศที่ไม่สามารถผลิตอาหารเลี้ยงตัวเองได้พอนะครับ ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ แต่ว่าประชากรในประเทศอู่ข้าวอู่น้ำอย่างประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยตื่นตัวมากนักในเรื่องนี้นะครับ วันนี้ขอสรุปประเด็นสำคัญจาก เอ่อ เอ่อ เรื่อง The Risk The Rising The Rising Risk of Global Food Crisis นะครับ ของ McKinsey and Company มาไว้ที่นี้ ซึ่งเป็นบทความจาก เอ่อ Mission to the Moon นะครับ วิกฤตการณ์ซ้ำเติมจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เจอในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราได้เจอกับสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ได้ทดสอบประสิทธิภาพของระบบอาหารหรือ Food System ระดับนานาชาติมาแล้วนะครับ แม้ว่าจะเกิดผลกระทบบ้าง แต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสมาก เท่าที่เรากำลังเจออยู่ในภาวะ สงครามในปัจจุบัน ทำไม ทำไมเมื่อเกิดภาวะสงคราม วิกฤตการณ์เรื่อง เรื่องอาหารจึง รุนแรงกว่า แน่นอนครับว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะโลกยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ดีจากวิกฤตการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบ แล้วก็โลกยังเผชิญกับราคาสินค้า การเกษตรและปุ๋ยที่แพงขึ้น แต่อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ เอ่อ สงครามเกิดขึ้นกับประเทศที่เป็นแหล่งทรัพยากร เอ่อ โดยเฉพาะ เอ่อ ข้าวสาลีและปุ๋ย แล้วก็บริเวณทะเลทะเลดำซึ่งเป็นทะเล สำคัญที่ใช้ในที่ใช้ในการขนส่งสินค้านะครับ อาหารจะหายไปหลายล้านตัน มี หก ประเทศในยุโรปที่เป็น bread basket หรือเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของยุโรปนะครับ ซึ่ง หก ประเทศนี้รวมกันจะส่งออกสินค้าการเกษตรให้ประเทศอื่นในยุโรปและประเทศอื่นทั่วโลกได้ราว หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามหากคิดแค่ประเทศรัสเซียและยูเครน สอง แค่สองประเทศนี้รวมกันก็ส่งข้าวสาลีออกเป็นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก แล้วก็น้ำมันดอกทานตะวันมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลกนะครับ มีการคาดการณ์ผลกระทบไว้ว่า ผลิตผล มากกว่า สิบเก้า ถึง สามสิบสี่ ล้านตันจะหายไปภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ แล้วก็ตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสาม ล้านตันในปีหน้า ตัวเลขเหล่านี้หมายความว่า จะส่งผลกระทบต่อปริมาณแคลอรี่ที่บริโภคของคนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนนะครับ บางประเทศกระทบหนักกว่าประเทศอื่น ประเทศอย่างอียิปต์และตุรกี พึ่งพิงการนำเข้าอาหารจากรัสเซียและยูเครนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอียิปต์พึ่งพิงการนำเข้าผลผลิตมากกว่าร้อยละหกสิบ อย่างไรก็ตามเท่านั้นยังไม่พอนะครับ สินค้าการเกษตรที่นำเข้าไม่ได้ใช้เพื่อการบริโภคอย่างเดียว ยังรวมไปถึงสินค้าที่นำเข้าเพื่อไปแปรรูปและส่งออกให้กับประเทศอื่นๆด้วย โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศแอฟริกาตะวันออก นั่นหมายความว่าอียิปต์จะสูญเสียทั้งรายได้และอาหารไปพร้อมๆกันนะครับ สี่ ผลกระทบต่อการเพาะปลูกในประเทศสงคราม กระบวนการการเพาะปลูกมีช่วงเวลาจำกัดในการเตรียมตัว ยกตัวอย่างเช่นข้าวบาเล่ ดอกทานตะวัน และข้าวโพด ซึ่งกำลังเริ่มฤดูเพาะปลูกในต้นเดือนเมษายนนะครับ ส่วนพืชสำคัญอย่างข้าวสาลีกำลังจะเริ่มฤดูกาลในช่วงเดือนกรกฎาคม อย่างไรก็ตามเกษตรกรจำนวนมากในพื้นที่ภาวะสงคราม ไม่สามารถทำการเกษตรได้ในขณะนี้ครับ ผลกระทบต่อการเพาะปลูกทั่วโลก องค์ประกอบสำคัญของการเกษตรในยุคนี้ก็คือปุ๋ย เราจะเห็นได้ว่าประชากรทั้งโลกเนี่ยมากขึ้นทุกๆปี แต่การเกษตรสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตที่เพียงพอสำหรับเราทุกคนได้ ก็เพราะว่าประโยชน์จากปุ๋ยนี่เอง ปุ๋ยโพแทชและไนโตรเจน คือสองในสามวัตถุดิบสำคัญใน เอ่อ สองในสามวัตถุดิบสำคัญในการทำปุ๋ย และมีการผลิตหลักๆในรัสเซีย เบลารุส และแคนาดา ครับ หลายประเทศพึ่งพาการนำเข้าปุ๋ยจากรัสเซียและเบลารุส โดยเฉพาะประเทศแถบละตินอเมริกาอย่างเช่นบราซิล หากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้ต่อไปอีก บราซิลจะไม่มีปุ๋ยมากพอในฤดูกาลเพาะปลูกเดือนกรกฎาคมสิงหาคมนี้ จะส่งผลให้ราคาอาหารแพงขึ้น แล้วก็นำไปสู่ วิกฤตอาหารอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อันนั้นเป็น ห้า ประเด็นแรกที่ เกี่ยวข้องกับวิกฤตการณ์อาหารโลกที่เราพอเห็นภาพได้ในตอนนี้นะครับ ยังมีอีก ห้า ประเด็นที่ จะอธิบายต่อไปนะครับ ในตอนหน้าโปรดติดตามตอนจบได้ที่นี่เร็วๆนี้ครับ ขอบคุณครับ